ดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจค่าประจำหลักทศนิยมนะคะ ซึ่งอยู่ในหลักสูตรป.6 ซึ่งเดี๋ยวเราจะ อ่านก่อนวันนั้นเราอ่าน วันนั้นเราได้ให้ อ่านเนาะอ่านทศนิยมมันจะ ไม่เหมือนกับอ่านปกติก็คือ หลังจุดทศนิยมนะคะเขาจะอ่านเรียงตัวอักษรเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็อ่านว่า 291.365 นะคะ หลังทศนิยมเขาจะอ่านเรียงตัวอย่างนี้ ทีนี้ทำไมเดี๋ยวเรามาดู ค่าประจำหลัก วันนี้เราจะดูค่าประจำหลักกันนะคะ 2 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ200อันนี้ความรู้เดิม 9 อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ90 1อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ1นะคะอันนี้อยู่หน้าทศนิยมจำนวนนับนะคะต่อจากนี้ก็จะเป็นหลังทศนิยมนะคะ3นะคะ3อยู่ในหลักส่วน10มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน10นะคะ6อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ6ส่วนร้อยเศษ6ส่วนร้อย5อยู่ในหลักส่วนพัน มีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน 1,000 อันนี้เป็นค่าประจำหลักทศนิยมนะคะ ให้นักเรียนดูตามนี้ นะคะเวลาอ่าน อย่าไปอ่านว่า 291.365 นะคะไม่ใช่ ต้องอ่าน 291.365 ซึ่ง ก็ได้แยกแยะ ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนทุกคนคงเข้าใจเดี๋ยวก็จะให้ไปทำงาน นะคะในเรื่องนี้ กันต่อไปนะคะ